อย่างนี้เราไทยเราก็ไม่มีโอกาสเป็นแชมป์โลกสิ
เอาให้ไปบอลโลกกันเถอะ เอาให้ไปก่อนสิ
อ๋อเหรอ
ไทยไม่ได้
อ่า
เพราะใช้โค้ชญี่ปุ่นต้องใช้โค้ชไทย
นั่นน่ะสิ
อืม
ถ้าอย่างที่พี่จอมบอก
ถ้าเป็นเงื่อนไขนี้นะ
ถ้าเป็นเงื่อนไขนี้
เออ
ไทยจะไปตอนนี้ไทยจะไปบอลโลกได้เร็วที่สุดก็คือเป็นเจ้าภาพ
อืม
แต่มันมีวิธีที่ไม่ต้องเป็นเจ้าภาพวันก่อนดูคลิปคนหนึ่ง ยืนหน้าตู้เสื้อผ้า
แล้วบอกว่า
พูดจริงจังเลย ว่าต้องย้ายค่าย
ย้ายโซนเหรอ
ย้ายโซน
ไม่ที่ให้ย้ายเพราะอะไรรู้ไหมเนี่ย นิวแคลิโดเนียชิงกับนิวซีแลนด์ใครชนะได้ไปใครแพ้ได้เพลย์ออฟ
อืม
jackie ดูดิ
เออไม่ดี
โอเชียเนียทีมครึ่งอ่ะ
แต่ว่า
โอเชียเนียได้ทีมครึ่งอ่ะ
1.5 โควต้าถูกไหมพี่จอมแต่ว่าก่อนหน้านี้โอเชียเนียเนี่ยมันจะได้
เออ
จุดห้าจุด
.5
จุดห้า
ห้าใช่
ก็คือมันต้องไปเพย์ออฟ
เพลย์ออฟกับ
กับ
ก็
ทวีป
ไม่รู้
มันเพิ่ม
ต่าง
อ่ะไม่รู้ล่ะ
ไม่มันเพิ่มเป็น48แล้วไง
ๆอืม
ใช่
แล้วเดี๋ยวอุรุกวัยเขาบอกขอเป็น64ได้ไหม
อืม
โอ้โห เอา
คือวันนั้นเราคุยกันนะบอกเฮ้ยไม่ต้องเพิ่มหรอกมึงให้เล่นทุกชาติไปเลย
เออเออ
200ชาติเล่นบอลโลกไปเลย
เออเล่นเลยใครอยากเล่นเล่นเลย
อยากเล่นเลยจบไปแค่นี้เองแล้วได้ไปแน่นอน
เออ
แล้วมันดีตรงไหนไหม
เออ
น็อกเอาแม่งเลย
น็อกเอาท์เลยอ่ะ
เอาไม่แน่นะ
เออ
จับชนเลย
จับเลยบราซิลเจอไทยอ่ะเอา
เออ เออเออเออ
นัดหนึ่งกูเอาแล้วอ่ะใช่ไหมได้มันอ่ะบอล
เอ อ
เออ
โลกเว้ยเนี่ยเช่นนี้บอลโลกของจริงเตะทั้งโลก
แล้วมันก็ แล้วใช่ถูกต้องแล้วมันอาจจะมีทีมเต็งตกรอบเลยตกรอบแรกเลย
เออ เออพลาดพลาด
ไม่แน่นะถูกไหม
พลาด
พลาด
พี่จอม
อุดอย่างเดียวอ่ะอุดอ่ะยังไม่
อืม
เอ้าสมมุตินะอาเจนจับไปเจออเมริกันซามัวเงี้ยแม่งไม่
ได้อ่ะ
อืม
รู้จักกันเลยเงี้ย
อุดกันอุด
อืม
ลงไปเตะโดน
ไปเลย
อืมเพราะฉะนั้นถ้าไทยไปอยู่โอเชียเนียเนี่ยผมว่าอย่างต่ำต้องเข้าชิง
มี
แต่เห็นมีคนคอมเมนต์ในช่องคุณบอกว่าช่วยดูด้วยหลักภูมิศาสตร์มันย้ายได้ยัง
เออ
อ้าว
ไง
ก็เนี่ยแสดงว่าไม่รู้จริงอ่ะแล้วออสเตรเลียมาได้ไง
ออสเตรเลียนี่คือทวีปออสเตรเลียนะ
เออมาได้ไง
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่เอเชียนะ
แล้วเข้ามาได้ไง
อืม
คุณนะต้องดูหลักวิชาไปเรียนมาใหม่เลยป่ะ
อืม อืม
คุณไม่รู้เหรอออสเตรเลีย
เดี๋ยวเขาคอมเมนต์ช่องนู้น
อืม
ก็นี่ก็เป็นห่วงไง
แล้วคุณ อ๋อคุณเป็นห่วงเขา
ว่าไอเนี่ยมันมั่ว
เดือดร้อนแทนกัน
เป็นไม่ดูหลักภูมิศาสตร์คุณนั่นแหละไม่ดู
เออ เออ
ใช่ไหมคาซัคสถานยังไปเล่นยุโรปอะไม่อะ
เขาบอก ไม่ได้เพราะไทยเราล้อมด้วยเวียดนามลาวพม่ามีล้อมอยู่
เอาก็ไม่เป็นไรก็ออสเตรเลียมาได้ไหมล่ะ
เกี่ยวแล้วออสเตรเลียมาได้ไงอะ
ออสเตรเลียมาได้ไง
ก็เขาอยู่ทวีปออสเตรเลีย
นี่ไม่ใช่คนเม้นอยู่คนเม้นอยู่นู่น
เออ ไม่อันนี้พูดผ่านไงพูดผ่านดำ
ก็พูดไงก็ชี้แจงไง
อ๋อไม่รู้เห็นมองมาทางนี้สายลมนึกว่า
พูดผ่านดำ
เอ้าคาซัคสถานทำไมไปเล่นยุโรปอ่ะ
อ่า
ไม่นั่นน่ะสิ
มันเอเชียหรือเมื่อก่อนอิสราเอลอ่ะอยู่เอเชียไปเล่นอยู่ยุโรปอ่ะ
อืม
ใช่ตุรกี
ใช่ไหม
อืมตุรกีอีกเออใช่ไหมเออ
ก็ ครึ่งหนึ่งก็อยู่เอเชีย
ใช่
ใช่ไหม
เพราะงั้นเรื่องย้ายเนี่ย
ไม่ตุรกีเขาไปอยู่ยุโรปแล้วไม่ว่าไม่ได้
พี่จอมไม่ได้พูดเล่นถูกไหม
ไม่ได้พูดเล่น
แล้วคุณจะผลักดันนโยบายนี้ยังไงอ่ะ
เสนอเป็นถ้าผมเป็นนะ ก็เดี๋ยวลองอีกสัก10 ปีอาจจะลองลงสมัครดู
สมัครอะไร
นายกสมาคมฟุตบอล
เนี่ยเหรอ
อืม
เอ้ยแต่คุณต้องเผื่อมีนอมินีคุณต้องไปใช้อะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นไง
ไม่ผมเอานโยบายนี้อย่างเดียว
อ๋อ
เอานโยบายเอาข้อเดียว
อ๋อขอข้อเดียว